สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 164 ครับ ใน EP นี้ครับ แม้ว่าคำถามจะแตกต่างจาก EP 163 แต่คำตอบเหมือนกันครับ ดังนั้นใครดู EP 163 แล้ว คุณอาจจะได้คำตอบนี้แล้ว แต่ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ดู EP นี้ไปก่อนก็ได้ และถ้าสงสัยว่า EP 163 ถามว่ายังไง ทำไมคำตอบมันเหมือนกัน ก็ย้อนกลับไปดู EP 163 ได้ครับ มาดูคำถามนี้ครับ เขาบอกว่าแล้วถ้าออกจากงานแล้วส่งประกันมาตรา 39 ก็คือประกันสังคมนั่นแหละ มาตลอดน่าจะ 9 ปีแล้วแบบนี้รับบำนาญหรือบำเหน็จดีกว่า แล้วจะได้เดือนละประมาณเท่าไหร่คะ บำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยครับ เราไม่สามารถเลือกเองได้ครับ เราถึงอายุที่จะใช้สิทธิ์เนี่ย เราไม่สามารถที่จะเดินไปเขียนแบบฟอร์มแล้วระบุว่าต้องการบำเหน็จหรือต้องการบำนาญเขาไม่ได้มีให้เลือกนะครับ จะได้บำเหน็จหรือบำนาญมีเกณฑ์แบ่งดังนี้ครับ คุณดูตัวนี้ครับ 180 เดือนครับ คุณส่งเงินสมทบถึง 180 เดือนหรือไม่ ในการส่งเงินสมทบนี่ครับ หมายถึงเงินสมทบส่วนชราภาพ เงินสมทบส่วนชราภาพ เรียกเก็บและมีผลครั้งแรก เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2541 ดังนั้นใครที่ทำงานภายหลัง 31 ธันวาคม 2541 เนี่ย ทุกเดือนที่มีการส่งเงินสมทบ คุณจะถูกเรียกเก็บส่วนชราภาพด้วย แต่ใครที่ทำงานมาก่อนหน้านั้น ก็ยังไม่มีสะสมส่วนนี้ จะมีสะสมเมื่อผ่านวันที่ 31 ธันวาคม 2541 มาแล้วจึงจะเริ่มมีสะสมนะครับ ก็ดูตรงนี้แหละครับว่าคุณส่งเงินสมทบในตอนที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่ถูกเรียกเก็บเงินชราภาพด้วยเนี่ย กี่เดือนนะครับ แล้วก็มารวมกับมาตรา 39 รวมกันแล้วได้กี่เดือน ได้ถึง 180 เดือนหรือไม่ ถ้าไม่ถึงได้บำเหน็จครับ ถ้าถึงหมายถึงว่า 180 เดือนขึ้นไป ได้บำนาญนะครับ ที่ไม่ถึงเนี่ยสูงสุดคือ 179 นะครับ 179 เนี่ยยังเป็นบำเหน็จอยู่ แต่พอ 180 เดือน จะกลายเป็นบำนาญครับ ดังนั้นเมื่อคุณไปใช้สิทธิ์ ถ้าคุณส่งไม่ถึง 180 เดือน คุณจะได้เป็นบำเหน็จเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจะเลือกได้ว่าบำเหน็จหรือบำนาญ และเช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณส่งตั้งแต่ 180 เดือนขึ้นไป แล้วคุณไปใช้สิทธิ์กรณีชราภาพ คุณก็จะได้รับเป็นบำนาญเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์เป็นบำเหน็จนะครับ และไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกด้วยว่าจะเอาบำเหน็จหรือบำนาญ ต้องเอาบำนาญเท่านั้นถ้าถึง180เดือนขึ้นไปดังนั้นคุณก็ไปดูนะครับตอนนี้คุณให้ข้อมูลมาว่ามาตรา39เนี่ย9ปีนะครับ9ปีเนี่ยไม่ถึง180เดือนแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามาตรา33อีกกี่ปีเอามารวมกันครับถ้ารวมกัน คุณจะรวมเป็นปีก็ได้นะครับถ้านับเป็นจำนวนปีเนี่ย15ปีนะครับ15ปีขึ้นไปเป็นบำนาญ น้อยกว่า15ปี แม้แต่เดือนเดียวนะครับอย่างเช่น14ปีกับ11เดือนอย่างเนี้ยนะครับก็ เป็นบำเหน็จนะครับแต่เวลานับเนี่ย ตามกฎหมายนับเป็นเดือนนะครับนับเป็นจำนวนเดือนหรือใครจะไปแปลงเป็นปีก็ต้องไปนับว่า กี่ปีกับกี่เดือนด้วยนะครับก็คือ15ปีเต็มๆนั่นแหละ180เดือนนะครับ179เดือนก็คือ14ปีกับ11เดือนอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่นะครับคือตัวแบ่งว่าจะได้เป็นบำเหน็จหรือบำนาญเราไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ตัวเลขนี้จะแบ่งให้เราเองครับ ส่วนคำถามในตอนท้ายครับจะได้เดือนละประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นบำเหน็จนะครับก็ต้องดูว่าสะสมมาเท่าไหร่ครับเราสะสมในส่วนชราภาพมาเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นแหละครับแล้วก็จะมีการบวกผลประโยชน์ตอบแทนให้นะครับซึ่งในภาวะปกติในการเรียกเก็บเงินสมทบส่วนชราภาพเนี่ยนะครับก็จะเรียก เก็บอยู่ที่ 3% นะครับของเรา 3% ของนายจ้าง 3% รวมเป็น 6% 6% ของฐานค่าจ้างที่ใช้ในการหักเงินสมทบนะครับก็จะไปสะสมไว้เราก็ไปคำนวณนะครับว่าช่วงนั้นเราได้ค่าจ้างเท่าไหร่ในเดือนนั้น ก็สะสม 6% ของค่าจ้างในเดือนนั้นในแต่ละเดือนค่าจ้างเท่าไหร่ก็สะสม 6% นะครับและเมื่อมาเป็นมาตรา 39 ก็ 6% ของ 4,800 ก็คือสะสมเดือนละ 288 บาทแต่จะมีบางช่วงครับที่อาจจะเรียกเก็บไม่เต็มที่นะครับมีการลดหย่อนอย่างเช่นภาวะโควิด -19 เนี่ยประกันสังคมก็เรียกเก็บเงินสมทบน้อยนะครับดังนั้นเมื่อเราสะสมน้อยก็จะมีผลทำให้ บำเหน็จเราเติบโตช้าในช่วงนั้นเพราะบำเหน็จคิดมาจากเงินสะสมทั้งหมดครับ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าส่ง180เดือนขึ้นไป จะได้เป็นบำนาญนะครับบำนาญจะประมาณเดือนละเท่าไหร่นะครับ ถ้าจบด้วยมาตรา 39 แบบนี้นะครับของคุณบอกว่าเป็นมาตรา 39เนี่ยน่าจะ9ปีแล้วซึ่ง แน่นอนครับ60เดือนสุดท้ายยังไงก็ต้องเป็นฐาน 4,800 ครับ คุณจะได้บำนาญครับต่ำสุดนะครับต่ำสุดคือ960 บาทก็คือ 20% ของฐาน 4,800 บาทครับและสูงสุด คงจะบอกไม่ได้ก็คงจะขึ้นอยู่กับว่าคุณส่งไปทั้งหมด กี่ปีนะครับก็ต้องนับระยะเวลากันไปคือเกิน180เดือนหรือว่าเกิน15ปีไปทุกๆ12เดือนหรือทุกๆ1ปีเนี่ย เปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้น 1.5 นะครับก็บวกไปครับ 15 ปี 20% ใช่ไหมครับ 16 ปีก็ 21.5 17 ปีก็ 23 ยิ่งส่งไปนานเปอร์เซ็นต์ยิ่งโตขึ้นนะครับ แล้วคุณหยุดอยู่ปีไหนคุณก็รับ บำนาญที่เปอร์เซ็นต์ ที่มันเติบโตขึ้นนั่นแหละนะครับก็ไปดูตรงนั้นด้วยคงไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขแบบเป๊ะๆได้นะครับยกเว้นว่าคุณบอกข้อมูลมาครบถ้วนนะครับมาตรา 33 กี่ปีนะครับซึ่งไม่ได้บอกมาก็เลยบอกไม่ได้นะครับรู้แต่มาตรา 39 9 ปีนะครับก็คงจะครบถ้วนนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับสำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่าบำเหน็จบำนาญแบ่งยังไงก็คือ180 เดือนนี่แหละครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ก็ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามครับแล้วพบกันใน EP ถัดไปสวัสดีครับ